สิ่งหนึ่งง่ายๆที่จะทำให้เรามีสุขภาพดีก็คือการรู้เท่าทันโรคนะคะ และผู้หญิงอย่างเราจะทราบได้อย่างไรว่ากำลังเผชิญกับโรคอะไรอยู่ ก็คือการตรวจสุขภาพค่ะ Nurse อุ๋มแนะนำ Expert Buddy นายแพทย์นรินทร์สุรสินธน แพทย์ประจำศูนย์สุขภาพโรงพยาบาล samitivej สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
อยากจะเรียนถามคุณหมอว่าการตรวจสุขภาพของผู้หญิงประจำปีเนี่ยค่ะควรจะตรวจอะไรบ้างคะ
ครับก็สำหรับผู้หญิงนะครับการตรวจสุขภาพประจำปีนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะแล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็แนะนำให้ตรวจทุกปีนะครับโดยอาจจะแบ่งง่ายๆเป็นเรื่องของตามเกณฑ์อายุนะครับก็ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ยแรกสุดเลยก็ตรวจสุขภาพทั่วไปนะครับตรวจทั่วไปนี่ก็จะดูเรื่องที่พบบ่อยๆในผู้หญิงอย่างเช่นเรื่องของโลหิตจางนะครับคือความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดเนี่ยว่ามีเลือดจางมากไหมเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเป็น มีประจำเดือนทุกทุกเดือนเนี่ยนะฮะก็อาจจะทำให้เลือดจางได้นะนอกจากนั้นเรื่องมะเร็งนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้หญิงนะครับก็ควรจะต้องทำการตรวจภายในนะครับก็ตรวจทุกปีเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการตรวจอัลตราซาวด์นะครับช่องท้องเพื่อดูว่ามีซิสมีเนื้องอกที่มดลูกหรือเปล่า นะฮะอายุที่เพิ่มมากขึ้นขึ้นไปก็คืออายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะฮะก็จะเริ่มมี โรคขึ้นมาอีกโรคหนึ่งก็คือเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับวิธีการตรวจเนี่ยก็ตรวจโดยการทำแมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์เต้านมซึ่งจะสามารถให้ข้อมูลได้ว่ามีเนื้องอกหรือว่ามีซิสหรือว่ามีจุดแคลเซียมที่เต้านมหรือเปล่านะฮะนอกจากนั้นก็จะมีการตรวจเรื่องของฮอร์โมนต่างๆอย่างเช่นเรื่องของไทรอยด์นะครับ สำหรับผู้หญิงเนี่ยความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจนะโรคความดันสูงก็มีเหมือนกันโดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนไปแล้วก็คืออายุเกินประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีนะฉะนั้นอาจจะต้องตรวจละเอียดเรื่องของหัวใจในช่วงนั้นด้วยนะครับแล้วพอเข้าสู่วัยที่สูงอายุแล้วเนี่ยที่พบบ่อยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ กระดูกพรุนหรือว่ากระดูกบางนะครับซึ่งอันนี้สามารถตรวจได้โดยการตรวจความหนาแน่นกระดูกนะฮะแล้วก็ควรจะต้องทานแคลเซียมเสริมให้เพียงพอนะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆที่กังวลกันสำหรับผู้หญิงก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวนะฮะตั้งแต่สาวๆแล้วทุกคนก็อยากผอมแต่ว่ากินกันไม่หยุดนะฮะงั้นก็ ต้องให้มีการออกกำลังกายนะครับเมื่อมาตรวจสุขภาพหมอก็จะแนะนำวิธีการทานอาหารที่ถูกต้องว่าทานยังไงเพื่อป้องกันโรคเบาหวานป้องกันโรคไขมันในเลือดสูงความดันสูงแล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้ นะฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆในการที่จะช่วยในการตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับผู้หญิงเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีป้องกันโรคมะเร็งป้องกันโรคที่พบบ่อยๆในผู้หญิงครับ
ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ การไปตรวจสุขภาพควรทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่เราจะได้รับรู้สุขภาพของเราและรับมือได้ทันกับโรคภัยต่างๆค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ info at samitivej dot co dot th หรือพูดคุยกับ Lady Nurse ได้ที่ facebook dot com slash samitivej ขอบคุณค่ะ